Oh, it's very late. No customer. When will customer buy?
I'm hungry. Let's go to eat papaya salad. Papaya salad, grilled chicken and sticky rice.
Wait a moment. Here is cheese.
ตำบักหุ่ง ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอขนาดพอเหมาะๆ สับสับเฉาะเฉาะ เอ้อเอ้อ ไม่ต้องมากมาย ตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอ มะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บ ปรุงรสให้แน่นอนใส่มะละกอลงไป อ้อ อย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดี มะเขือเทศเร็วเข้า เอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรี เสร็จสรรพแล้วสิ ก็ยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวว่าเที่ยวแจกให้ทั่วกินหอมอยู่
Bill, please.
150. Thank you.
Here is papaya salad.
Papaya salad and grilled chicken.
โอเค
Oh, I have a stomach ache.
I want to buy papaya salad.
You don't mind this shop.
Yes, eat the she.
I'm sorry. I will make it clean.
No, G don't buy it.